มีกะเพราผมก็มีชีวิต เพราะชีวิตผมขาดกะเพราไม่ได้
สักกวา ผัดกระเพราของขุนช้าง อร่อยจ้านจัดหอมหวน ชวนกลิ่นหวาน มีสูตรลับขับรสชาติอย่างยาวนาน เป็นตำนานสารอร่อย ห้าสิบ ปี น้ำซอสเด็ด เผ็ดพอดีมีสูตรหอม จนต้องยอมยกนิ้วโป้ง ให้สุดแขน ผัดด้วยใจ ใส่รายละเอียดลงไปแทน ขอตอบแทนคุณลูกค้าด้วยความฟิน วัตถุดิบ หยิบเลือกสรร อย่างมั่นเหมาะ อร่อยเหาะเจาะทุกกลุ่มคุ้มมากหลาย อิ่มวันนี้ ถึงวันหน้าสุขสบาย แสนผ่อนคลาย สบายพุง อร่อยจุงเบย
กะเพราเป็นอาหารที่ทำไม่ยาก แต่ไม่ง่ายที่จะทำให้อร่อย ถ้าวันนี้คุณคือคนหนึ่งที่หลงใหลในผัดกะเพรา และถ้าคุณต้องการเป็นเจ้าของธุรกิจอาหาร ต้องการสร้าง Passive Income ต้องการให้กะเพราขุนช้างเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณ และคุณเป็นส่วนหนึ่งของกะเพราขุนช้าง ติดต่อเรามานะครับ